สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชมหมีแพนด้า อันนี้ชื่อ
ชื่อหลินหุ้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ต่อไปเราไปดูช่วง
จะไปดูช่วงตอนนี้หลินหุ้ยกำลังกินแครอทอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกห้องหนึ่งนี่นะหลินหุ้ยนะ อันนี้ช่วง
ช่วงกำลัง
ช่วงกำลังกิน
ไผ่อยู่
กินไผ่อยู่ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ ซูมให้ดู ช่วงกำลังกินไผ่ เห็นไหมฮะ
กินอย่างอร่อยอร่อย
เดี๋ยวกลับมาดูหลินหุ้ยดีกว่า หลินหุ้ยนั่งอยู่บนยอด
จะเล่าประวัติ ช่วงเกิดวันที่ 6 สิงหาคม พศ 2543 นะคะ เพศหญิง เอ้ยไม่พูดผิด
เอ๊ะไกด์พูดผิดพูดถูกแล้ว
พอดีว่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูหลินหุ้ยหน่อย อากาศเย็นนะครับเขาเปิดแอร์ให้นะ
ตะกี้ที่พี่ผิดขออภัยนะคะ ช่วงเป็นตัวผู้นะคะ ส่วนหลินหุ้ยเป็นตัวเมียค่ะ
อ้าวหลินหุ้ยจะไปไหน หันหน้ามาชัดๆหน่อย